เพาะเม็ดมะม่วงด้วยน้ำงอกไวมากมีวิธีการอย่างไรวันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ ประสบการณ์นะครับจากการเพาะเม็ดมะม่วงนะครับของผมเนี่ยก็คือเพาะเพื่อเอาไปทำเป็นต้นตอในการที่เราจะเอาไปทาบกิ่งหรือเสียบยอดนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมจะมีมะม่วงอยู่2รูปแบบนะครับที่นำมาเป็นตัวอย่างในการที่ ทำการเพาะนะครับคือมะม่วงเนี่ยต้องบอกว่ามันมีอยู่2แบบนะครับในการที่เราได้เม็ดเข้ามาเนี่ยมันจะมีเม็ดแบบยาวนะครับกับเม็ดแบบกลม ซึ่งเม็ดแบบกลมเนี่ยเราจะเจอได้อย่างเช่นมะม่วงแก้วโบราณนะครับ แล้วก็เป็นมะม่วงต่างประเทศบางตัวจะเป็นเม็ดกลมแล้วเราจะ ทำการแคะมันออกค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยจะนำ วิธีการนี้ มาทำเพื่อให้มันง่ายแล้วก็ลดเวลาในเรื่องของการที่เราจะต้องมานั่งแกะเม็ดมะม่วงที่จะนำมาเพาะเผื่อใครที่จะเพาะเอาไปทำพันธุ์แล้วก็จะเอาไว้เป็นต้นตอในการขยายพันธุ์เองนะครับเอาไปทาบกิ่งมะม่วงเองนะครับก็ลองนำวิธีนี้ไปนะครับ โดยที่ผมได้มีการทำไว้เนี่ยคือมันเป็นเม็ดมะม่วงเบานะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเป็นเม็ดมะม่วงแก้วที่เราเก็บมาแล้วเรายังไม่ได้เพาะ ส่วนที่เพาะไปแล้วเนี่ยก็จะมีตัวอย่างตามภาพนะครับก็จะเป็นมะม่วงเบาเนี่ยผมเก็บมาแล้วก็เอามาล้างเนื้อออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเม็ดให้เรียบร้อย แล้วก็นำเม็ด เอามาลงอ่างไว้นะครับซึ่งตัวนี้แบ่งมาเป็นตัวอย่างนะครับ ลงอ่างตรงนี้หมายถึงว่าเราเนี่ยจะนำเม็ดมะม่วงนะครับที่เราได้ทำการล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ย เอามา ตั้งเรียงในถาดนะครับแล้วก็เรียงให้เต็มให้แน่นเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อมะม่วงเราเนี่ยเรียงเต็มถาดแล้วนะครับเราก็จะนำ น้ำนะครับมาเติมใส่เข้าไปในถาดนะครับเพื่อให้ทำการแช่เม็ดมะม่วงไว้นะครับก็คือเติมไปประมาณ ถ้าเม็ดมะม่วงเนี่ยมันมีความสูง ไม่ค่อยเท่ากันนะครับก็ให้เติมแช่ไว้ประมาณ 50% ของเม็ดด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย พอเราเติมลงไปแล้วนะครับ มันจะเป็นการช่วยรักษาความชื้นของเม็ดมะม่วง เดี๋ยวหลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราเผลอเติม ท่วมล่ะมันจะมีผลไหมก็คือต้องบอกว่าไม่ควรเติมท่วมนะครับแต่ถ้าเกิดจะเติมขึ้นมาประมาณสัก 80% ก็ได้เผื่อใครไม่มีเวลานะครับก็เติมเสริมไว้ ซึ่งเม็ดมะม่วงเนี่ย ด้านในเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าตัวเม็ดเจริญพันธุ์มันอยู่ที่มันจะแตกออกมาเป็น ต้นอ่อนแบบนี้นะครับ พอ ตัวนี้มันถูกแช่นะครับ มันจะใช้ระยะเวลาในการที่งอกออกจาก เม็ดที่มันเป็นเขาเรียกว่า กะลามันเนี่ย ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสัก10 วันนะครับมันก็จะงอกออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อมันงอกออกมาจากกะลามันแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดึงนะครับคัดต้นที่เริ่มมีใบออกมานะครับเราก็เอาต้นเนี่ย เอาไปลงถุงเพาะต่อไปนะครับเพื่อที่ เขาเรียกว่าแยกให้เป็น1ต้นต่อ1ถุงแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่อันนี้ผมแกะเม็ดออกมาเพาะนะครับก็จะทำให้เป็น1ต้น1ถุงเพื่อที่ง่ายต่อการที่เราจะเอาไว้ไปเสียบยอดหรือเอาไปขึ้นทาบนะครับแต่สำหรับใครที่จะไปขึ้นทาบต้นอาจจะต้องใช้ถุงที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ย ของผมทำถุงใหญ่เพื่อที่จะตั้งต้นให้เป็นต้นสำหรับเสียบยอดนะครับผมจะไม่ได้เอาขึ้นทาบก็สามารถที่จะตัดแล้วก็เสียบยอดได้เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ในการเทียบให้ดูว่า เมื่อเราเพาะจนเม็ดมันงอกแล้วเนี่ยเราก็นำเอามาใส่ถุงถุงก็มีเหมือนที่ผมบอก2ขนาดคือถ้าเกิดใครที่จะเอามาวางนะครับเพื่อที่จะเป็นการเสียบยอด นะครับ เปลี่ยนเพื่อให้เขาเป็นพันธุ์ที่ เป็นพันธุ์ใหม่ที่เราไปได้มานะครับ แล้วเราก็จะมาขยายพันธุ์เนี่ย ก็สามารถใช้ถุงใหญ่ได้ส่วนที่ จะเอาไปขึ้นทาบนะครับก็จะใช้เป็น ถุงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับของผมจะใช้เป็น3x6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นถุงต้นตอนะครับสามารถที่จะเอาขึ้นทาบ ทั้ง รากได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นตอแล้วระยะเวลาในการเพาะ ว่า ต้นเนี่ยจะสามารถนำขึ้นทาบได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก6 เดือนนะครับแต่ว่าต้นที่เรา ทำการ เพาะน้ำนะครับก็คือเพาะเม็ดมะม่วงด้วยน้ำเนี่ย อันนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับก็โตขึ้นมาขนาดนี้เราก็เอามาขยายแล้วก็เอามาลงถุงแล้วก็การจัดวางนะครับให้เอาต้นเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางของถุงนะครับเพื่อที่จะได้ เวลาเราเอาไปขึ้นทาบเนี่ยมันจะได้อยู่ในตำแหน่งที่กลางตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นต้นมะม่วงเบาครับก็งอกออกมาแบบนี้ก็จะได้เป็นต้นตอที่ทางผมเนี่ยไม่ได้ซื้อนะครับผมก็ไปหาเก็บมาแล้วก็เอามาเพาะเพื่อทำเป็นต้นตอในการเสียบยอด แล้วก็ทาบกิ่งของปีนี้นะครับอันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆสำหรับคนที่ไปหาเม็ดมะม่วงมาแล้วแล้วก็มันแกะยากซะเหลือเกินจะใช้วิธียังไงก็สามารถใช้วิธี ที่เป็นวิธีแช่เม็ดแบบนี้ได้นะครับก็จะทำให้มะม่วงของเราเนี่ยมันงอก ได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมไม่เอา เม็ดเนี่ยไป เพาะลงไปในดินเลยต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเราเพาะลงไปในดินเลยเนี่ยบางทีเนี่ยเม็ดเนี่ยมันจะถูกปกคลุมด้วยดินความชื้นที่มันเหมือนกับเรียกว่า มันถูกห่อหุ้มจนรอบเม็ดเนี่ยมันก็จะทำให้เม็ดเนี่ยมันไม่งอกแล้วมันก็จะเน่าแต่สำหรับการเราแช่น้ำไว้เนี่ยนะครับมันก็จะมีจุดที่มัน เป็นเรียกว่าจุด งอกของมันนะครับมันจะอยู่เหนือน้ำขึ้นมาที่เราแช่ที่ผมบอกว่าไม่ควรจะไปแช่เต็มนะครับมันจะอยู่ประมาณอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะงอกแล้วก็จะแทง เป็นต้นมะม่วงออกมาให้เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นต้นตอหรือใครที่ปลูกอยากปลูกมะม่วงที่เป็นปลูกด้วยเม็ดนะครับก็สามารถที่จะเอา ต้นเนี่ยไปปลูก ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เรามาแชร์มาบอกกันหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถทักถามแชท หรือว่าแอดไลน์มาถามปัญหาได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดี จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ